ข้อกฎหมายที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยพามื้อนี้ไปเบิ่งเรื่องของการเลิกรับบุตรบุญธรรมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สิมีรายละเอียดเป็นจังไดไปติดตามกันในช่วง 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินมื้อนี้ค่ะ
ปกติแล้วครับตามกฎหมายครับการเลิกรับบุตรบุญธรรมจะเกิดขึ้นเมื่อกรณีหนึ่งคู่กรณีก็คือผู้ที่จะขอเป็นผู้รับบุตรบุญธรรมหรือครอบครัวอุปการะหรือครอบครัวอุปถัมภ์นะครับกับผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมสามารถตกลงกันครับเพื่อขอให้ยกเลิกการรับบุตรบุญธรรมได้ครับ ส่วนประเด็นที่2ในกรณีของ ครอบครัวอุปถัมภ์หรือผู้อุปการะเด็กกับผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมจดทะเบียนสมรสกันครับก็จะถือว่าการรับบุตรบุญธรรมเลิกไปโดยตามกฎหมายเลยครับส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือฟ้องเพื่อขอเลิกโดยมีคำสั่งศาลนะครับให้เลิกรับบุตรบุญธรรมแล้วครับกรณีอย่างเช่นครับ นาย A ครับกับนาง B นาย A ขออุปการะเลี้ยงดูนาง B เป็นบุตรบุญธรรม ต่อมาเมื่อนาง B อายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้วเสร็จทีนี้ย้ายไปอยู่กินด้วยกันต่อมาเปลี่ยนเจตนาและทีนี้ไม่อยากจะให้เป็นลูกละอยากให้เป็นคู่ชีวิตแทน ดังนั้นนาย A ก็สามารถ จับมือกับนาง B ไปจดทะเบียนสมรสที่ว่าการอำเภอ ครับแล้วก็การรับบุตรบุญธรรมย่อมเลิกกันไปโดยผลของกฎหมายครับ และก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่สามารถตกลงกันได้หรือไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ของทั้งคู่นะครับอันนี้ครับต้องใช้สิทธิทางศาลนะครับในการฟ้องร้องในการขอเลิกรับบุตรบุญธรรมครับหากศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดนั้นๆมีคำสั่งให้ทั้งสอง ยกเลิก การรับบุตรบุญธรรมนั้นก็ถือว่าเป็นที่สุดตามคำสั่งศาลครับผมเคยมีคุณป้าคนหนึ่งครับเข้ามาปรึกษาเนื่องจากเคยไปรับบุตรบุญธรรมและก็ไปจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมายไว้ต่อมาผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมครับ ประพฤติเนรคุณหรือไม่สามารถที่จะใช้คำว่าอยู่ร่วมกันต่อไปได้แล้วคุณป้าก็มาปรึกษาว่าจะดำเนินการอย่างไรตรงนี้ครับ ตรงนี้ข้างต้นก็เหมือนหากเข้ามาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับก็จะ เรียกคู่กรณีครับเข้ามาเพื่อไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทครับจะได้ถามข้อเท็จจริงว่าเหตุผลตรงเนี้ยในการที่คุณป้ามาเขียนคำร้องตรงนี้เป็นไปตามที่ได้แจ้งหรือเปล่าเบื้องต้นต้องให้เขาตกลงกันก่อนครับถ้าเกิดเขาตกลงกันได้ก็จะให้เขาจับมือกันไปตกลงครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการที่จะใช้สิทธิ์ทางศาลในการยื่นคำร้องขอต่อศาลเยาวชนและครอบครัวเพื่อขอยกเลิกการรับบุตรบุญธรรมในครั้งนี้ครับผม